สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง Director Silapachai มาโดยตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็พบกับรายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ สามตอนที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวลูกก่อนที่จะไปโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมเรื่องของการใส่แมสของลูก เตรียมเรื่องของการล้างมือความสะอาด และสุดท้ายก็คือการเตรียมให้ลูกมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ social distancing หรือการสร้างระยะห่างไม่คลุกคลี ไม่ไปสัมผัสตัวของเพื่อนๆนะสำหรับตอนนี้ก็คงจะเป็นภาพรวมของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันและมันกำลังเปลี่ยนไปสู่อนาคตซึ่งมันไม่เหมือนเดิม เขาใช้ศัพท์คำว่า new normal new normal เป็นยังไงบ้าง แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังครับ new normal เนี่ยมันคืออะไร วิถีชีวิตใหม่ในสังคมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปสักแค่ไหน ในวันที่เราเริ่มต้นเดินทางออกจากบ้านมาทำงาน และทำกิจกรรมนอกบ้านได้ใกล้เคียงกับปกติแต่พฤติกรรมเหล่านี้จะเป็นวิถีชีวิตใหม่ หรือที่เราเรียกกันว่า New Normal เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ มันไม่เหมือนเดิมนะครับต่อไป แม้ว่าเราจะกลับไปยังสถานที่เดิมๆ ที่ทำงานเดิมๆ ที่เที่ยวเดิมๆ ร้านอาหารเดิมๆ เพราะว่าทุกคนต้องดูแลสุขภาพของตัวเองมากยิ่งขึ้น คือทุกคนต้องมีความระมัดระวัง มันกังวลอยู่ตลอดเวลาครับว่าเราจะติดเชื้อไหม มันมีเชื้อโรคหรือเปล่าดังนั้นที่มาของ New Normal เนี่ยหมายถึงความปกติในรูปแบบใหม่ เป็นศัพท์บัญญัติใหม่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะฮะ นอกจากคำว่า social distancing แล้วก็ New Normal เลยครับ มันก็เกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน New Normal เนี่ยพบว่าใช้เป็นครั้งแรกโดย Bill Gross นักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันที่ใช้คำนี้ในช่วงปี สองพันแปด นิยามนี้เนี่ยใช้ในสภาวะของเศรษฐกิจที่เศรษฐกิจโลกมีการถดถอย มีการชะลอตัว และก็กลับคืนมาสู่อัตราเดิม ซึ่งเป็นการใช้ในเชิงเศรษฐศาสตร์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินของโลกในขณะนั้น แต่ปัจจุบันนี้มีการนำมาใช้ในหลายมิติมากขึ้น โดยเฉพาะด้านวิถีชีวิตใหม่ หลังจากโควิด สิบเก้า ซึ่งมันต้องปรับตัวกันทั้งโลก มันไม่เฉพาะประเทศไทยครับ ทุกคนในโลกเลย มันเกิดเหตุการณ์ ที่จะต้องปรับตัวกันครั้งยิ่งใหญ่ ดังนั้นต่อไปนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้พบเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นวิถีชีวิตใหม่ในสังคม ตั้งแต่ก้าวออกจากบ้านเนี่ย New Normal จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองมาลองมาดูนะครับว่า หลังจากที่เราก้าวออกจากบ้านเนี่ยเราจะพบกับการใช้ชีวิตของผู้คนของสังคม ที่เป็น New Normal เนี่ยอะไรบ้าง อันดับแรกเลยครับ ทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้าน แน่นอนครับ ทุกคนจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอันดับแรก เพราะกังวลในเรื่องของ โรคติดต่อโรคระบาดต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นอนาคตไม่แน่นะครับไม่ได้มีเฉพาะโควิด สิบเก้า อาจจะมีโคอะไรหรือวิดอะไรอีกต่างๆมากมายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยยังเป็น แฟชั่นยังเป็นสิ่งที่ยังมีความจำเป็นที่ทุกคนจะต้องสวมใส่และให้ความสำคัญเพื่อป้องกันตัวเองและห่วงใยผู้อื่น การสวมหน้ากากจึงเป็นมาตรการที่ ทุกร้านขอความร่วมมือ ทุกสถานที่ที่เราจะไป เข้าไปติดต่อซื้อขายสินค้าติดต่อราชการเนี่ย ตรงนี้ จะต้องมีป้ายติดไว้แล้วครับว่า ถ้าไม่ใส่หน้ากากห้ามเข้า ไม่ต้อนรับผู้ที่ไม่ใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งทุกคนจำเป็นที่จะต้องให้ความร่วมมือในการก่อนเข้าใช้บริการ New Normal ต่อจากนี้เนี่ยเราต้องสวมหน้ากากเข้าหากัน เมื่อก่อนเขาบอกว่า คนที่สวมหน้ากากเข้าหากันเป็นคนไม่ดี นั่นเป็นคำสุภาษิตแต่ตอนนี้คือคนที่สวมหน้ากากเข้าหากันเป็นคนดี นะมันไม่ใช่สุภาษิตแต่เป็นโลกแห่งความเป็นจริง จึงเริ่มเห็น หน้ากากที่มี สีสันต่างๆซึ่งเอาผ้าที่มีลวดลายต่างๆมาเย็บมาปักมาสกรีน เป็นแนวแฟชั่นทำให้สะดุดตามากยิ่งขึ้น มันสวยงามมีสีสันจนกระทั่งว่ามันเกิดเรื่องเมื่อไม่กี่วันเนี่ยที่มีโรงเรียนหนึ่ง บอกว่า ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยใส่หน้ากากผ้าที่มันสีเดียวกัน จนทำให้ผู้ปกครองร้องเรียนไปยังท่าน รัฐมนตรีจนกระทั่งว่ามีการเบรกกันแล้วว่า ไม่ต้องกำหนดหรอกว่า จะใส่หน้ากากผ้าสีอะไรขอให้เป็นหน้ากากก็แล้วกันให้นักเรียนใส่ เพื่อป้องกันให้ปลอดภัย จากการแพร่ของเชื้อโควิด สิบเก้า นี่คือสิ่งที่มันเป็น New Normal มันเป็นเรื่องใหม่ที่มันเกิดขึ้น ในสังคมของโลกในขณะนี้ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการทำงานออนไลน์ ที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษติดปากเหมือนกันว่า work from home ซึ่ง ต้องการที่จะให้พนักงานเนี่ยอยู่กับบ้าน ก็สามารถนำงานไปทำที่บ้านได้ แต่สำหรับในส่วนของโรงเรียนเนี่ย work from home เนี่ยอาจจะใช้ได้เฉพาะในช่วงปิดภาคเรียนนี้แหละครับหนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปที่จะมีการเปิดภาคเรียนเนี่ย คุณครูคงจะ work from home ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าจะต้องมาดูแลนักเรียนซึ่ง จะต้องมาช่วยกัน จัด social distancing และก็ควบคุม ให้ความรู้คือทำทุกอย่างที่จะให้นักเรียนของเรามีความปลอดภัย ดังนั้น work from home เนี่ยคุณครูทำที่บ้านไม่ได้ครับ เพราะว่านักเรียนไม่ใช่ หุ่นยนต์ที่จะคีย์ที่จะควบคุมด้วยจอยด้วยอะไรต่างๆให้เขา ซ้ายหันขวาหันหรือทำอะไรตามที่คุณครูต้องการจะต้องไปจะไปดูแล นะ ดังนั้นโรงเรียนการเรียนการสอนของเด็กเล็กๆปัจจุบันเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้ เรียนได้ครับเรียนได้เล็กๆน้อยๆการเรียนออนไลน์เนี่ยมันเหมาะสำหรับการเรียนของผู้ใหญ่หรือนักเรียนในระดับมัธยมที่มีความพร้อมแล้วส่วนระดับประถมหรืออนุบาลเนี่ยมันจำเป็นครับจำเป็นที่จะต้องมีผู้ดูแล ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นคุณครู ผู้ปกครองก็จะต้องดูแล นั้นการ work from home เนี่ย สำหรับโรงเรียนประถมและโรงเรียนอนุบาลเนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะนั้นนักเรียนต้องมาเรียนหรือ คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเป็นคุณครู ที่บ้านสอนนักเรียนแทนทุกๆสำนักงานนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือว่า ส่วนราชการต่างๆเราก็ได้เห็นว่า ของกระทรวงเราก็เหมือนกันตกใจกันเป็นการใหญ่เมื่อวันก่อนเนี่ย มีประกาศว่าให้ ข้าราชการของกระทรวงศึกษาธิการกลับมาทำงานที่ ที่ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณครูก็ตกใจว่าเออเราจะต้องไปทำงานที่โรงเรียนหรือเปล่า นั่นเป็นการทำงานในออฟฟิศหรือสำนักงานซึ่งสามารถที่จะ work from home ได้อีกเรื่องหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้ก็คือการเรียนออนไลน์หรือ on air นะฮะ โรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้เนี่ยก็เริ่มการวางแผนตารางเรียนออนไลน์ให้เด็กๆได้เรียนรู้ ผ่านโปรแกรมต่างๆเช่น Google Meet Zoom หรือว่า Microsoft Teams โปรแกรมเหล่านี้ก็คือโปรแกรมที่สามารถที่จะสอนผ่านออนไลน์นักเรียนกับคุณครูไม่มีความรู้สึกว่ามีความห่างกันเท่าไหร่โต้ตอบกันได้เห็นหน้ากันได้ส่งคำถาม ส่งงานกันได้ ในการสอนออนไลน์เนี่ยมันเหมาะสำหรับนักเรียนซึ่งมีความพร้อม และนักเรียนตัวโตๆที่สามารถควบคุมตัวเองได้ ประเทศไทยของเราเนี่ยการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยไม่ใช่เพิ่งเริ่มในขณะนี้เราเริ่มกันมานานแล้วโดยเฉพาะยิ่งในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย เรามีมหาวิทยาลัยเปิด ที่สอนออนไลน์คือมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยก็สอนออนไลน์มานานมากแล้ว ดังนั้น ในขณะนี้เนี่ย ผมทราบว่าโรงเรียนมัธยมหลายๆแห่งที่มีความพร้อมเนี่ย และนักเรียนก็มีความพร้อมด้วยเนี่ยเขาไม่ให้นักเรียนดูทีวีหรือว่า on air เขาจะ จัดให้คุณครูเนี่ยสอนออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Zoom บ้างโปรแกรม Microsoft Teams บ้างหรือว่า Google Meet บ้างเนี่ย ดังนั้นนักเรียนเหล่านี้ซึ่งเป็นนักเรียนที่มีความพร้อมนี่ก็จะได้เรียนรู้ผ่านออนไลน์โดยคุณครู สอนโดยตรง ดังนั้นการปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนออนไลน์ และการไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ยในอนาคตซึ่งเป็น New Normal เนี่ยผมเชื่อว่า โรงเรียน น่าจะมีการปรับตัวเองในส่วนของการที่จะให้นักเรียนมารวมกันที่โรงเรียนเป็นจำนวนมากในทุกๆวัน อาจจะต้องปรับว่า นักเรียนสามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้นะในวิชาเหล่านี้ ส่วนวิชาที่ต้องมาเรียนที่โรงเรียนมีวิชาอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการปฏิรูปการศึกษา ในอนาคต ถ้าทำได้เนี่ยตรงนี้เราก็จะก้าวไป ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เราเรียกว่า New Normal แต่ถ้าหากว่ายังรอรอให้โรงเรียนเปิดรอส่งลูก ให้ไปที่โรงเรียน ให้โรงเรียนเหมือนกับสถานที่เลี้ยงเด็กเนี่ยโอ้โหมันมันคงจะล้าหลังและก้าวไม่ทันคนอื่นแน่นอนประเทศอื่นเนี่ยเขาเขาเขากำลังเตรียมแล้วนะครับ เตรียมเอาวิกฤตครั้งนี้นะเป็นโอกาสในการปฏิรูปการศึกษา ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็ได้ผ่านระบบออนไลน์ ถ้าประเทศไทยเราตามเขาไม่ทันเนี่ย เราก็จะกลายเป็น old normal นะครับคือวิถีชีวิตแบบเดิมๆเก่าๆก็กลับมาเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราไม่ได้ใช้วิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาสในการพัฒนา ระบบการศึกษาแต่ก็ต้องดูกันไปครับ ดูแล้วเนี่ยขณะนี้เนี่ยกระทรวงศึกษาธิการและรัฐบาลก็พยายามที่จะ เน้นในเรื่องของการให้ความสำคัญกับการเรียนออนไลน์ท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดในหลายๆครั้ง ว่าท่านมีนโยบายในการสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาการเรียนการสอนออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกัน เราต้องดูนะครับ อาจจะเป็น New Education หรือว่า New School หรือว่า New อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น New ไม่อยากให้เป็นโอเหมือนเดิม นะลองดูในส่วนนี้ มันก็จะเป็น New Normal เช่นเดียวกันต่อไป เราก็จะพบว่าสถานที่ที่เราจะไป เช่นเราจะไปร้านอาหาร เราจะไปติดต่อราชการ เราจะไปห้างสรรพสินค้าเนี่ย เราก็จะพบกับสถานที่ที่เป็นที่ตั้งของจุดคัดกรอง เมื่อก่อนไม่มีครับ ไปสบายๆ อาจจะมีจุดคัดกรองบ้างสำหรับสามจังหวัดหรือจังหวัดสงขลาที่จะต้องตรวจดูใบหน้าตรวจดูบัตรประชาชนเรื่องความปลอดภัย มันไม่ใช่เรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้นนะ เนื่องจากโควิด สิบเก้า เนี่ย มันสามารถสังเกตได้เบื้องต้นด้วยการวัดไข้ แต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ บางคน ไข้ไม่ขึ้นเลยครับ แต่ว่าไอตลอดเวลาเนี่ย บางทีเขาก็เป็นโรคโควิด สิบเก้า นะฮะการวัดไข้จึงเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าก็เพื่อเพิ่มความมั่นใจ เพิ่มความสบายใจให้กับผู้ที่เข้าไปใช้บริการก็แล้วกัน จุดคัดกรองก่อนเข้าอาคารจึงเป็นแนวปฏิบัติทางด้านสาธารณสุข ที่ให้ผู้มาเข้าใช้บริการ มาติดต่อราชการมาซื้อของมาขายของต้องผ่านการวัดอุณหภูมิเป็นการเบื้องต้น แล้วก็ บางที่บางแห่งเช่นโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเราไปแล้วเขาคัดกรองเสร็จเนี่ยเขาจะมีสติ๊กเกอร์มาแล้วก็แปะติดไว้ ว่าเรานี่ผ่านการคัดกรองมาแล้วก็อยู่ในวงของ พื้นที่ของโรงพยาบาล ดังนั้นตรงนี้ ทุกคน จะต้องเจอต่อไปในอนาคต สำหรับการ พบกับจุดคัดกรอง ที่เข้มงวดขึ้นนะดูแลเรื่องของการตรวจอุณหภูมิ และสังเกตอาการของเราว่าเราเนี่ยป่วยหรือเปล่า เมื่อมีการตั้งจุดคัดกรองสิ่งที่ต้องคู่กันก็คือ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ก่อนที่จะเข้าไปในร้านเข้าไปในร้านในก่อนที่จะเข้าไปในห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่ราชการต่างๆดังนั้นในร้านต่างๆก็ได้จัดวางสินค้าไว้สำหรับ ให้ลูกค้าได้หยิบได้ลองอะไรต่างๆเมื่อมีการสัมผัสร่วมกัน จึงต้องลดโอกาสในการติดเชื้อ โดยการ ตั้งจุดบริการสำหรับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ไว้ที่หน้าร้าน หรือในบริเวณพื้นที่ที่พบเห็นได้ง่ายเช่น ก่อนเข้าร้าน หรือว่าจุด จ่ายเงินแคชเชียร์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น ดังนั้น เจลแอลกอฮอล์จะคู่กับ ชีวิต New Normal ต่อไปแน่นอนเดินไปตรงไหนก็จะพบ เจลแอลกอฮอล์วางไว้ เราก็เข้าไปบีบแล้วก็ล้างมือให้สะอาด นั้นวิถีชีวิต New Normal คือเป็นวิถีชีวิต clean ครับ clean ก็คือสะอาด มุ่งเน้นในเรื่องของการรักษาความสะอาดเป็นหลักต่อไปนั้นมนุษย์ของโลกก็คงจะสะอาดกัน นะเพิ่มขึ้น มากขึ้น เพราะว่าถ้าใครสกปรกต่อไปมีโอกาสที่จะเป็นโควิด สิบเก้า หรือว่าเป็นโรคร้ายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปอีกในอนาคต ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยโควิด สิบเก้า มาเนี่ยทำให้เกิดการจัดระเบียบโลกใหม่เกิดขึ้น สิ่งที่เห็นได้ชัดและเปลี่ยนแปลงมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของร้านอาหาร ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเข้าไปรับประทานอาหาร เราก็จะไปเลือกโต๊ะนั่งกันนะ หามุมสบายๆนั่งกันหลายๆคน สั่งอาหารมาเต็มโต๊ะแล้วกินแล้วมีช้อนกลางอยู่ตรงกลางแล้วก็กินกันไป แต่ปัจจุบันนี้สิ่งที่มันปรับเปลี่ยนไปก็คือว่า คนที่มากินที่ร้านอาหารเนี่ยมันมันลำบากมากขึ้น เพราะว่า ทางร้านเนี่ยเขาจะเข้มงวดเรื่องของการคัดกรอง เรื่องของการรักษาความสะอาดเรื่องของการล้างมือเรื่องของ social distancing อะไรต่างๆ จนรำคาญบางทีไม่อยากกิน จึงหันไป สั่งกลับบ้านดีกว่า คือ ซื้อไปกินที่บ้าน ดังนั้นตรงนี้จึงเกิด การปรับเปลี่ยนในส่วนของการรับประทานอาหารที่ร้านมาเป็น ซื้อนำไปกินที่บ้าน หรืออยู่ที่บ้านแล้ว สั่งออนไลน์นะสั่ง Delivery ให้ส่งอาหาร ไม่ว่าจะเป็นฟู้ดอะไรต่างๆ ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์คนตกงานอยู่ในขณะนี้ก็ไปสมัครเป็นพนักงาน ส่งอาหารตามบ้าน นี่คือ New Normal ใหม่ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ และมันจะเกิดขึ้นต่อไปครับ เพราะมันสะดวกสบาย มีคนมาดูแลเรา เราอยากกินอะไรก็โทรศัพท์ไปหรือกดแอปไปเดี๋ยวก็มาอาหารที่เราต้องการ อันนี้คือสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นนะ จะดีหรือไม่ดีผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่านี่คือสิ่งที่เราปรับตัว อีกเรื่องหนึ่งครับ คือเรื่องที่เราทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในขณะนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่เรียกว่าเป็น New Normal หรือไม่ก็ตาม ก็คือการทำธุรกรรมทางการเงินโดยผ่านออนไลน์ ซึ่งเราสังเกตได้ตอนนี้เราเวลาทำอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะมีแอปส่วนตัวของเราในการที่จะจ่ายเงิน เราไม่ไม่นึกถึงธนาคารแล้วครับ เมื่อก่อนเนี่ยต้องไปเข้าแถวเข้าคิวกันจับบัตรคิวเพื่อที่จะเข้าไปใช้บริการที่ธนาคาร ในการโอนเงินในการที่จะทำธุรกรรมทางการเงินอะไรต่างๆ แต่ปัจจุบันนี้เราเราไม่คิดเพราะว่าเรามีแอปที่สามารถ ที่จะทำอะไรก็ได้ผ่านระบบออนไลน์ นั้น New Normal ในอนาคตหรือในปัจจุบันนี้ เราทำอยู่แล้วครับเรื่องของการทำธุรกรรม ผ่านออนไลน์ และในอนาคตอาจจะมีอะไรที่มัน มันก้าวหน้าไปกว่านี้อีกก็อาจจะเป็นได้นั้นธนาคารก็ลดสาขาลงลดพนักงานลง เพราะไม่มีความจำเป็นแล้วที่จะต้องใช้พนักงานหรือใช้สถานที่ต่างๆเพื่อให้คนไปใช้บริการ คนใช้บริการออนไลน์กัน สะดวกกว่าอยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนก็ได้ สามารถที่จะทำธุรกรรมทางด้านการเงินได้ทั้งหมดต่อไปคือสิ่งที่จะต้องทำใจให้ได้ครับในเรื่องของการเดินทาง โดยใช้ยานพาหนะ ที่เป็นยานพาหนะสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถโดยสาร รถตู้โดยสารหรือเครื่องบินโดยสารก็เช่นเดียวกัน นั้นในการเดินทางร่วมกันเป็นระยะเวลานานๆทั้งรถรถไฟรถโดยสารเครื่องบินเนี่ยเมื่อเราขึ้นไปบน รถไปบนเครื่องบินเนี่ยเราก็ต้องเจอ ป้ายติดว่าตรงนี้ห้ามนั่งนะเอานั่งถัดเข้าไป ถัดเข้าไปกี่ตัวระยะห่างกี่ตัวกี่ตัว เราจะเจอแบบนี้ครับเพราะ โควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจ จึงป้องกันการสัมผัสอนุภาคฝุ่นละอองทางการหายใจไอหรือจาม ต้องสร้าง social distancing คือสร้างระยะห่างนั้น ยิ่งเราเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยถ้าเราฟังข่าวดูแล้วในขณะนี้ค่าโดยสารเครื่องบินต่อไปจะแพงขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะว่า เครื่องบิน low cost ซึ่ง จุคนเป็นจำนวนมากเอามากเข้าว่าเนี่ยแล้วก็ค่าโดยสารราคาถูกเนี่ย ต่อไป จะไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แล้วเพราะว่าจะต้องสร้าง ระยะห่างให้เกิดขึ้นเพื่อป้องกันการ ระบาดการแพร่เชื้อต่างๆให้เกิดขึ้นนะฮะ ถ้าหากว่าเครื่องบินลำนั้นเมื่อก่อนเคยจุได้สองร้อยคนเนี่ย ต่อไปในอนาคตก็จะเหลือเพียงแค่ไม่เกินเจ็ดสิบหรือแปดสิบคน ไม่ต้องถามถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าตั๋วโดยสาร ที่จะต้องจ่ายแพงขึ้นอย่างแน่นอน นี่คือ new normal ที่ไม่ดีเลยนะเพราะว่าเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเรา จะบินไปไหนก็สะดวกสบายจะเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายเพราะว่า ค่าเดินทางมันสะดวก มันถูก แต่ในอนาคตเนี่ยแน่นอนครับ เมื่อสร้างระยะห่างจำนวนคนที่อยู่บนรถอยู่บนเครื่องบินมันก็จะลดน้อยลง เราก็จะต้อง แบกภาระในเรื่องของค่าเดินทางค่าตั๋วโดยสารต่างๆนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของการใช้บริการ Delivery ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะซื้อของ ไม่ว่าจะซื้ออาหาร ไม่ว่าจะทำธุรกรรมไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เราจะใช้บริการ Delivery คือส่งถึงบ้านให้บริการถึงบ้าน ดังนั้นประชาชนหันมาใช้บริการสั่งของถึงบ้าน ทั้งของใช้อาหารยารักษาโรคประจำตัวเพื่อลดการเดินทางไปยังสถานที่ที่แออัดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ศูนย์การค้าร้านอาหารร้านขายยาโรงพยาบาลเนี่ย นั้นตรงนี้ คือสิ่งที่มันต้องปรับเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน แต่มันเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรา แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ก็คือเงินครับ นั้น เงินคือปัจจัยสำคัญ สำหรับชีวิต New Normal ต่อไปในอนาคต ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็ต้องจ่ายเงิน จะทำธุรกรรมผ่านออนไลน์ก็ใช้เงิน นะจะซื้ออาหาร Delivery ก็ใช้เงิน โลกของอนาคตซึ่งเป็น New Normal เนี่ยผมเชื่อว่าอยู่ที่การปรับตัวของแต่ละคน ว่าสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับ โลกใหม่ที่มันจะปรับเปลี่ยนไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือได้หรือไม่ สำหรับโรงเรียนนักเรียนและคุณครู ในระดับประถมศึกษาและระดับ อนุบาลเนี่ยก็คงมีการปรับเปลี่ยนไม่มากนัก เพราะยังมีความจำเป็นที่จะต้องเป็นสถานที่สำหรับ พบกับนักเรียนเพื่อดูแลนักเรียนเพื่อให้ความรู้กับนักเรียน แต่สิ่งที่ต้อง ปรับเปลี่ยนต่อไปก็คือโรงเรียนขนาดใหญ่ซึ่งมีนักเรียนเป็นจำนวนมาก อนุบาลสงขลา สองพัน กว่าคนเนี่ย อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเหลือประมาณ หนึ่งพัน คน ต้องมีเนื้อที่สำหรับให้นักเรียนได้วิ่งเล่นได้ออกกำลังกายได้สร้างระยะห่างให้ได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ส่วนโรงเรียนข้างนอกซึ่งมีพื้นที่มากอยู่แล้วเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไร ในเรื่องของการสร้างระยะห่าง แต่จะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการสอน ซึ่งอาจจะต้องใช้ระบบ การสอนแบบออนไลน์และออนแอร์ซึ่งโรงเรียนขนาดเล็กในท้องที่ชนบทและท้องที่ห่างไกลขาดแคลนครู ก็ทำกันมาตลอดอยู่แล้วและก็ได้ผลอย่างดีด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นตรงนี้ผมอยากฝากท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับว่า ท่านต้องเตรียมตัวลูกของท่านเตรียมตัวท่านเองด้วย เพื่อที่จะเข้าสู่การเป็น New Normal ในอนาคตอันใกล้นี้ผมเชื่อว่าโควิด สิบเก้า คงจะมีวัคซีนในการป้องกัน และคงจะมียาสำหรับ โรคนี้โดยเฉพาะอีกไม่นาน แต่เมื่อมี วัคซีนและยาเพื่อรักษาโรคโควิด สิบเก้า แล้ว ในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีโรคติดเชื้อใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้อีก สิ่งสำคัญที่สุดที่ท่านผู้ปกครอง จะต้องสอนลูกของท่านก็คือว่าการใช้ชีวิตที่ไม่ประมาท ไม่ว่าในเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอย ไม่ว่าในเรื่องของการ กินอยู่คบหาสมาคม ไม่ว่าในการ เข้าสู่สังคม หรือไม่ว่าเรื่องของการเรียนการสอนซึ่งจำเป็นจะต้องให้มีทักษะและก็เรียนรู้ การเรียนการสอนผ่านออนไลน์ เพื่อรองรับในอนาคตข้างหน้า หากมีการเปลี่ยนแปลงและปรับวิธีการในการสอนใหม่จริงๆเกิดขึ้น ลูกของเราก็จะมีความพร้อม และก้าวไปทันสู่การเป็น New Normal และ New World ต่อไป พบกันใหม่ในรายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ